แกรี่ เนวิลล์ยอมรับที่คิดผิดว่าลิเวอร์พูลจะไม่ติดท็อปโฟร์ต้องยกเครดิตให้กับอาร์เนอร์ที่ใกล้จะพาทีมคว้าแชมป์ ประกาศขายเสื้อลายเซ็นเจอร์เก้นคล็อปที่คุมลิเวอร์พูลปีสุดท้าย ใครสนใจติดต่อได้ที่เพจเพื่อนกันเราหงส์แดง หรือจะทักแชทมาได้เลยครับ ล่าสุดแกรี่ เนวิลล์ตำนานของแมนยูได้ออกมายอมรับว่าเขาคิดผิดที่ลิเวอร์พูลจะไม่ติดท็อปโฟร์ในช่วงต้นซีซั่น ผมกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ และผมก็เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลก็ไม่ได้คิดว่าทีมจะได้แชมป์เช่นกัน ผมจำไม่ได้ว่ามีกูรูฟุตบอลคนไหนที่ทำนายว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ เพราะทุกคนต่างบอกว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะเป็นแมนซิตี้และอาร์เซนอล แต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้มันพิเศษมาก ในช่วงต้นซีซั่นผมคิดว่าพวกเขาจะจบอันดับ 5 ด้วยซ้ำ เพราะตามปกติทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชผลงานก็จะ drop ลงไป นี่แหละที่ผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตสมควรได้รับคำชื่นชม เพราะมันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากนั่นเอง เอาจริงสิ่งที่เนวิลพูดมันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะต้นซีซั่นทุกคนก็คิดแบบนั้น ยิ่งเมื่อคืนอาร์เซนอลเสมอกับคริสตัลพาเลซมันก็ทำให้โอกาสของลิเวอร์พูลที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมีถึง 99% เพราะต้องการอีกแค่1แต้มก็จะการันตีแชมป์ในทันที ทีมที่อยู่นอกสายตาของทุกคนแต่กำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ ใครที่ดูถูกเราไว้ในช่วงต้นซีซั่นตอนนี้หน้าแหกกันหมดทุกคนแล้ว แกรี่ เนวิลที่ออกตัวแรงว่าเราจะเป็นทีมที่ล้มเหลว ตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกอิจฉาที่ลิเวอร์พูลกำลังจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ครับ